สวัสดีครับ จากแชมป์ทีวีนะครับ วันนี้ จะพามาดูการ ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ แบบในกล่อง อ่า เดี๋ยวเรามาดู ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในการปลูก
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ อันนี้
อ่า
อ่า ตอนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
อ่าอันนี้ ขั้นตอน เอาต้นกล้าใส่ ใส่ถ้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือต้นกล้านะครับ อ่าที่เรา เพาะกล้าไว้ประมาณสิบห้าวันนะครับสิบห้าวัน ก็โตประมาณนี้นะครับ อ่า ก่อนอื่นก่อนใส่กลวยเนาะเราก็จะ เจาะเจาะรูก่อนนะครับเจาะตูดรูนะครับเจาะตูดรูเพราะว่าเราจะเอาต้นกล้ายัดเข้าข้างล่างนะครับอ่าก็จะออกมา ก็จะออกมาประมาณทรงนี้นะครับอ่า หลังจากใส่ถ้วยเสร็จแล้วเนาะเราก็จะใส่ใส่โฟมครับใส่โฟมนะครับวางใส่กล่องโฟมนะครับ ปกติแล้ว
อ่าเห็นเห็นมีโฟมมีรูด้วย
ครับมีรูนะครับ
อันนี้เจาะรูใช่ไหมครับ
อ่าเจาะรูนะครับอ่าเจาะรูนี้ที่แรกเราจะปลูก หอมแบ่งนะครับบกหอมแบ่งแล้วก็ขึ้นช่ายแต่พอดีเราสาธิตให้ดูก่อนนะครับ รูมันจะถี่ไปนะครับเพราะฉะนั้น การวาง หรือว่าช่องไฟเราต้องห่างกันนะครับก็หนึ่งแถวจะได้อยู่มาสามต้นเวลาต้นมันโตมามันก็ ช่อใหญ่ขนาดนี้นะครับใครอยากจะทำข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับก็ระวังนะครับต้นกล้ามันอ่อนนะครับ ปั๊บแล้วก็บีบนิดหน่อยนะครับอ่าตรงนี้เป็นรากมันนะครับมันจะได้ดูดอาหารนะครับ ดูดอาหารนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับก็จะมาดูแต่งข้างบนนิดนึงนะครับเพื่อความ อ่าต้นมันตรงๆหน่อยเนาะ อ่าแล้วก็ใส่ช่องว่างก็จะห่างเนาะห่างนะครับ
อ๋อ เว้น เว้น เว้นระยะห่างด้วย
เว้นระยะห่างนะครับเพราะแต่ละต้นขึ้นมาก็จะใหญ่ขนาดนี้นะครับ
โอเค
แล้วเราเอาคะน้ากระถางนี้อย่างเดียวเลย เราใส่ต้นกล้านะครับ
อ่าโอเค อันนี้อันนี้เต็มแล้วนะครับ เต็มพื้นที่แล้ว
หลังใส่ต้นกล้าเต็มแล้วนะครับนะครับ เต็มทุกช่องนะครับ อ่าเราก็จะไปลงที่ อ่า กระถางเตรียมไว้เนาะ อ่าก็คือเป็นกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมใส่พลาสติกห่อเนาะอ่าลักษณะการห่อของพลาสติกนะครับเราป้องกันนะครับน้ำ อ่าหนึ่งแก้วนะครับ ใส่ไปเลยปั๊บ
น้ำนี่เป็นน้ำประปาหรือน้ำอะไรได้ครับหรือว่าต้องเป็นน้ำ
อ่าถ้าเป็นน้ำมีคลอรีนเราต้อง ค้างคืนไว้สักวันสองวันเพื่อให้คลอรีนมันออก นะแต่อันนี้เป็นน้ำจากบ่อนะครับน้ำใช้ธรรมดาเนาะ
เป็นน้ำเป็นน้ำผิวดิน
น้ำอยู่ดินนะครับ อ่าเราก็
น้ำผิวดินสามารถใช้ได้เลย
กวนมันเข้ากันนะครับ อ่า ถ้ารู้สึกว่ามันตัวยาปุ๋ยมันกระจายหมดแล้วก็ เดี๋ยวเราเอา พืชที่เราเตรียมไว้เนาะมาลงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง เราก็ เอามาลงเลยปึ๊บ นะครับ อ่าก็สังเกตดูว่า น้ำท่วมหรือเปล่านะครับอ่าถึงรากไหมเพราะว่ามันต้องใช้รากในการดูดหา อ่า ปุ๋ยนะครับอันนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทุกหลุม โดนน้ำหมดนะครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้กว่าที่มันจะโตขนาดนี้เราเราต้องใช้อะไรครับเพาะเม็ดยังไงครับเนี่ย
ในการเพาะเม็ดเนาะเราก็จะใช้ โฟมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูโฟม อันนี้เป็นขึ้นช่าย
อันนี้เป็นการสาธิตวิธีการเอ่อเพาะเมล็ดนะครับ
อ่า เนี่ยเอาจะเอาเม็ดนะครับลงใส่หูนี่ครับยิบลงเลยนะครับขึ้นช่ายประมาณสี่ห้าเม็ดนะครับใส่ไปเลยนะครับเพราะว่า
อันนี้เป็นเมล็ด
มัน เป็นต้น ต้อง ใบมันใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ สี่ห้าเม็ดเลย นะครับใส่ลงไปเลย
อันนี้นะครับขึ้นช่ายนะครับ
อ่า เวลามันขึ้นมาเนาะพวกนี้ใบมันใหญ่ใบมันหนักมันก็จะเกี่ยวกันถ้าต้นเดียวมันจะล้มนะครับ สี่ห้าเม็ดนะครับใส่ลงไป เผื่อตัวที่ไม่เกิดด้วย ขึ้นช่ายนี่ จะแพงช่วงปลายปีนี่พี่
ก่อนหนาวก่อนหนาวจะแพงขึ้นช่าย อันนี้เป็นโรงเรือนสำหรับปลูกนะครับ นี่นี่เอ่อน้ำ สำหรับใส่ ปลูกผักไฮโดรโปนิก ในกล่องนะครับ อันนี้โรงเรือนนะครับทำด้วยเหล็กนะครับ แล้วก็มีมุ้ง ผ้ามุ้งอันนี้กันแมลงนะครับอันนี้กันแมลง ตัวนี้คือแปลงที่ปลูกไว้แล้วนะครับ อันนี้อายุผัก สามสิบวันแล้วครับสามสิบวัน อันนี้พร้อมเก็บแล้ว แต่เห็นว่ามัน <laughs> โดนแดดแดดแรงมากนะครับ ตัวที่อยู่โดนแดดเนี่ยมันจะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงครับ แต่ตัวที่อยู่ในร่มนะครับ สดชื่นอยู่ ปกติช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆเนี่ย ตรงนี้จะสดชื่นมากนะครับ เขียวนะครับ อ่ามีเราทำไว้อยู่ สองแปลงนะครับ อ่าเดี๋ยวดู วิธีการเก็บผักนะครับ
ขอให้ยังสูงครับ
แต่ว่าผัก <laughs> รู้สึกว่าจะเฉาไปหน่อยนะครับ มันแดดมันร้อนนะครับ พอดีมีออเดอร์มาด่วน <laughs> เลยต้องเก็บเลยครับ อ่าเก็บสดจาก สดจากฟาร์ม
ปกติบ่เก็บเนี่ย เพราะเสียลูกค้าเฮาต่อครับ
อ่าตอนนี้ ได้ได้ผักมาแล้วนะครับทีนี้เราจะดูว่าวิธีการ อ่าเอาผักให้กับลูกค้าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ครับนะ ดึงออกมาเลยนะครับไว้เก็บไว้ครับไว้ใส่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งต้นนะครับปกติแล้วมันต้องมีกระดาษพันครับ ไปห่อ
โอ้สังเกตดูรากรากผักนะครับค่อนข้างยาวนะครับ
ใส่ถุงก่อนครับ